ระบบฐานข้อมูลนักเรียนทุนพระราชทาน ในโครงการพระราชทานความช่วยเหลือ แก่ราชอาณาจักรกัมพูชา ด้านการศึกษา ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นเพื่อเป็นแหล่งข้อมูลแสดงความก้าวหน้า และผลสัมฤทธิ์ของโครงการ ในด้านการพัฒนาเยาวชนชาวกัมพูชา และเป็นฐานข้อมูลให้สถาบันการศึกษาต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการ ได้นำข้อมูลไปใช้บริหารจัดการ เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ ระหว่างราชอาณาจักรไทย และราชอาณาจักรกัมพูชาต่อไป ในส่วนของสถาบันการศึกษาจะต้องบันทึกข้อมูลทั้งหมดสองส่วน คือ ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลคณะและสาขาวิชา เพื่อเป็นข้อมูลตั้งต้นในระบบ และส่วนที่สอง ข้อมูลนักเรียนทุนในโครงการ โดยนักเรียนทุนที่เข้าศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีข้อมูลอยู่ในระบบแล้ว ขอให้สถาบันการศึกษาตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลนักเรียนทุนให้ถูกต้องและครบถ้วน สำหรับนักเรียนทุนที่เข้าศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป ขอให้สถาบันการศึกษาเพิ่มข้อมูลนักเรียนทุนเข้าในระบบ โดยมีขั้นตอนการเข้าสู่ระบบเพื่อบันทึกข้อมูลดังต่อไปนี้ วิธีการเข้าสู่ระบบ ให้ผู้ใช้งานคลิกที่ปุ่ม Login ระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับเลือกสิทธิ์ของผู้ใช้งาน จากนั้นคลิกที่ปุ่ม คลิกที่ไอคอนสำหรับเจ้าหน้าที่สถาบัน ระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับล็อกอินเพื่อเข้าใช้งาน ให้ผู้ใช้งานเลือกสถาบัน พิมพ์ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน แล้วจึงคลิกที่ปุ่ม ล็อกอิน ที่หน้าจอจะแสดงข้อมูลจำนวนนักเรียนทุนที่กำลังศึกษาอยู่ จำนวนนักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาแล้ว และแสดงตารางข้อมูลผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาทั้งหมดของสถาบัน แยกตามคณะและระดับการศึกษาที่ตารางด้านล่าง โดยผู้ใช้งานสามารถคลิกที่ชื่อคณะเพื่อดูข้อมูลนักเรียนทุนของแต่ละคณะได้